ใกล้จะได้ไปออกงานสำคัญและยังไม่มีรถหรูไปกับเขาเลย จะให้นั่งรถเมล์ไปก็คงไม่สมฐานะ จะไปดูรถที่ราคาไม่เกิน300,000ก็คงจะได้เป็นอีโคคาร์เอาไงดีเนี่ย
อยากได้รถหรูแต่งบไม่พอ จัดคันนี้ไปเลย
คันไหนคะน้อง
คันนี้เลย
เจ้า Lexus GS 300 ปี 2006 ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V6 บอกเลยว่าเร้าใจมาก เลขไมล์ตัวนี้สมเหตุสมผลกับราคามาก วิ่งที่ 200,000 ต้นๆ กับราคาไม่ถึง 300,000 บาท ด้านภายในตัวนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอ LCD เบาะหนังสีดำ และคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้า กระโปรงหลังก็กว้างจุของได้เยอะมาก เหมาะกับการออกงานสำคัญมากเลยค่ะ และขับใช้ในชีวิตประจำวันก็ง่ายมากมาก
ดีอะแต่พรุ่งนี้จะไปงานแล้ว จะได้รถไปใช้ทันเหรอ
ทันค่ะ เพราะที่ BB Smart Car ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถรับรถไปขับภายในวันได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ